ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่หรือว่าของฟรีในไทยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รีวิวของฟรีในไทยมานานพอสมควรแล้วนะครับและของฟรีในไทยตอนนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะและของฟรีในไทยตอนนี้นะครับก็คือมีของฟรีแจกเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงพี่จะมาสอนหาโทเค็นด้วยนะครับเนาะเป็นโทเค็นที่แบบว่าสามารถแลกสกินปืนได้นะครับเนาะก็คือแลกสกินปืน evo ได้นี่นะครับเนาะและหลายๆคนก็น่าจะได้เล่นไปแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมดีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของของใหม่ๆนะครับเนาะก็คือแบบว่า พี่จะสอนรับทุกอย่างเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เล่นวันนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะและวันนี้นะครับทุกคนเราจะไปหาโทเค็นพร้อมหาของฟรีๆในเกมดีกว่านะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆในเกมนะครับทุกคนและในเกมเรานะครับมีกิจกรรมตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมน่าเล่นวันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ากิจกรรมต้อนรับสงกรานต์นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับก็คือไม่แบบว่ารู้ทั้งหมดแน่นอนนะครับว่ากิจกรรมเริ่มวันไหนอะไรยังไงนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะและก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ควรพลาดนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับทุกคนจะได้คาตานะฟรีนะครับเนาะสองเลยนะครับทุกคนก็จะได้สกินรถนี่นะครับก็คือเป็นทางด้านของเวฟทรงเชงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะแจกในวันหยุดนะครับเนาะก็คือเป็นการหาโทเค็นนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจะมีการแจกผนึกคริสตัลนะครับเนาะเพื่อแลกสกินปืนแบบฟรีๆนะครับทุกคนและชุดก็จะมีอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเล่นตัวละครฟรีทุกตัวนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมหาโทเค็นแลกสกินปืนนะครับน้องก็เป็นสกินปืน evo ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่ามันดียังไงนะครับเนาะก็คือกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะครับเนาะมันมีแบบว่าข้อดีดังนี้นะครับเรียกได้ว่าแต่ละกิจกรรมมีเวลาของมันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเล่นได้พร้อมกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของสกินคาตานะนะครับเนาะแล้วก็ เสียงพี่ยักษ์ถาวรนะครับเนาะโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะแล้วก็สกินนะครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงเดือนหน้านะครับทุกคนพูดง่ายๆก็คือจนถึงแบบว่าปีใหม่เลยนะครับเนาะเลยปีใหม่ไปด้วยซ้ำนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมแจกผนึกคิตตันนะครับเนาะเพื่อรับในส่วนของซุดหรือว่า เอ เค สกินทองนะครับเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทุกคนหรือว่าวันที่ ยี่สิบ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนตัวละครเล่นได้ทุกตัวนะครับเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า นะครับเนาะแล้วก็จนถึงวันที่ สิบห้า นะครับทุกคนและสกินปืนเวฟชงเชงนะครับเนาะหรือว่าเวฟสายชิ่งนะครับเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับหรือว่าเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็ดูกิจกรรมแล้วก็รับได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่สกินเวฟนะครับเนาะพี่ยังไม่รู้ว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวมาบอกนะครับว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับการหาโทเค็นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็คือแบบว่าอยากได้โทเค็นตัวนี้นะครับอยากได้เยอะๆนะครับก็คือกิจกรรมการหาโทเค็นนะครับหนึ่งวันเราสามารถหาได้สี่อันหรือว่าประมาณห้าอันเท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งวันสามารถหาได้ประมาณห้าอันนะครับเนาะแต่แลกสกินปืนก็ได้เยอะแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งอันสามารถแลกได้หนึ่งสกินปืนนะครับเนาะถามว่ามันรับยังไงนะครับก็คือล็อกอินเข้ามานะครับเล่นโหมด สี่ สี่ สองเกมนะครับแล้วก็ไต่ rank นะครับเนาะกับเพื่อนอีกสี่คนนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนสามคนนะครับทุกคนพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราลง rank กับเพื่อนนะครับเนาะต้องเป็นเพื่อนเราจริงๆนะครับที่แบบว่าไม่ได้สุ่มไปนะครับต้องเป็นเพื่อนในเกมในเฟซจริงๆนะครับเนาะและก็กดไปนะครับไม่ใช่เราสุ่มไปนะครับอันนั้นไม่ใช่เพื่อนนะครับทุกคนก็คือจะได้ก็ต่อเมื่อนะครับทุกคนมีเพื่อนจริงๆหรือว่ามีตี้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ลำบากสายโซโล่เลยนะครับเนาะถ้าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนแต่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเราจะได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเราจะไม่ได้ถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือ คอมเมนต์นะครับเนาะว่าผมอยากได้ถาวรได้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือไม่สามารถรับได้แบบถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะสามารถรับได้แค่เป็นวันนะครับเนาะหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะหนึ่งสกินสามารถแลกได้ห้าครั้งนะครับก็เท่ากับว่าถ้าทุกคนอยากแลกนะครับเนาะก็คือจะได้ห้าวันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นสกินปืนฟาร์มาสนะครับเนาะนี่เลยนะครับฟาร์มาสก็มีนะครับบวก damage บวกอัตรานะครับเนาะแล้วก็สกินปืน พี เก้าสิบ ก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็บวกอัตรานะครับเนาะบวก damage อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่าเป็นสกินปืนอีโวนะครับเนาะมันแรงอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็น่าเล่นอยู่แล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นก็คือเตรียมตัวละกันนะครับเนาะไปหาโทเค็นตามที่พี่บอกได้เลยนะครับเนาะส่วนตรงอื่นก็คือไม่มีนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตรงอื่นไม่มีนะครับเนาะหนึ่งวันจะสามารถหาได้แค่ห้าโทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะกิจกรรมตรงอื่นไม่ค่อยมีเลยนะครับทุกคนเออสำหรับการหาโทเค็นนะครับเนาะก็มีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะและสกินปืนนะครับทุกคนถามถึงนะครับเนาะว่า จะมีเท่านี้จริงหรอนะครับไม่ได้มีเท่านี้นะครับเนาะถ้าทุกคนเก็บเหรียญไว้ได้นะครับก็คืออดใจไว้นะครับเนาะเพราะว่าสกินปืนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับให้เราได้แลกก็คือจะเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีชุดที่แบบว่า ยู เอ็ม พี พี เก้าสิบ นะครับแล้วก็ฟาร์มาร์นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือตัวต่อไปนะครับอาจจะเป็นกอชานะครับเนาะสกา เอ เค อะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นสกินปืน evo ทั้งหมดแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมฟรีๆทั้งหมดทั้งมวลในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาสรุปให้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับเนาะถ้าอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนก็บอกมาได้เลยนะครับถ้ากิจกรรมตัวไหนนะครับหรือว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยครับเป็นต่อทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย